สวัสดีครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเด้อกับสู่ขู่สู่คนเด้อครับผมนะน้ำแข็งใสเด้อครับน้ำแข็งใส ก็มีเด้อน้ำแข็งใสลูกชิ้นทอดเด้อเอา บอเมียนครับผมนะครับท่านผู้ชมเนาะก็วันนี้ท่านผู้ชมหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับผมเด้อที่ผมมาทายหมอนี่หูบอกข่อยมาทายเห็นหยัง เมื่อนี้นี่ข่อยมาหายายดำครับผมยายดำนี่ซึ่งเพิ่นนั่งอยู่ข้างในเนี่ยเห็นไหมเห็นแต่หัวงอกๆอยู่ นะครับ วันนี้เนี่ย มาถ่ายยายดำยายดำบอกว่างวดที่แล้วนี่ท่านผู้ชมเพิ่นได้โชคเด้เพิ่นได้โชคเพิ่นได้445 544บดีท่านผู้ชม เฮาสิมาเบิ่งกันว่างวดนี้นะเพิ่นได้ตัวใดนะครับผมเนาะมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมเนาะเดี๋ยวเฮานี่เข้าไปสัมผัสนำเพิ่นนะครับผมเนาะโอเคครับ 44กับผมนะครับโอ้ยเขาว่าผมขี่รถมา ออกเต็มๆนะครับไปเดี๋ยวไปสัมผัสกัน กับยายดำครับ นะครับ ยายดำน้ำแข็งใสนะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นได้งวดที่แล้วเจ้าได้
ฝันแล้วก็จุดธูปนะมันตรงกัน
ตรงกันปะ
แม่น
เป็นได้หาซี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 หาโอ้ตรงๆเลยเนาะไหนได้น้ำแข็งใสพอมานี่
ขายน้ำแข็งใสขายลูกชิ้นค่ะ
ยังสัตว์เอาไข่ข่อยถวยดึงเด้อโอเคปะตามนั้นนะครับผมนะเอาของไอมาด้วยดิเดี๋ยวมาหนีกันนะ
จ้า ค่ะ
<laughs> เดี๋ยว มาทำอะไรเนี่ย ฮะสวัสดีค่ะก่อน มาทำอะไรกันเนี่ยมาทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้มาทำอะไรเนี่ยขี่จักรยานไฟฟ้ามาเนี่ย
มาซื้อของ
มาซื้อของมาโอเคมาหาเพื่อนเหรอ ไปละไปละเซย นะครับ เอายายดำมาที่นี่เป็นไงงวดนี้จะได้ตัวใดกว่า
ได้
ที่ จะได้ไหม
716นั่นล่ะ
716เอาอย่าลืมด้วย6กับ9เดียวกัน
แต่ว่าฝันนี่ฝันว่าตา
เดี๋ยวให้เจ้านี่
ผู้ที่เสียไปแล้วแหม
ฝันมาได้ก่อน
ตา
ตา
ที่เสียไปแล้วมันเข้าความฝันคือพอ
นี่คือผู้ใด คือพ่อเจ้า
แม่น
เป็นไงไปที่นี่
มาเข้าความฝันมาขอให้เปิดเพลงให้เต้นให้รำแหมมันปีใหม่ว่าหันแหม
อ๋อ
บัดนี้ก็เลยเปิดเครื่องเสียงขึ้นให้เพิ่นเต้นเนาะ
เต้น
มีแต่ผู้เฒ่าเด้ มาหลายหลาย
อันนี้ฝันโดนไป
ฝันมันก่อนนี่
ของมือก้อนเนี่ยโอ
แม่น้
นะครับท่านผู้ชม
มันนี่ก็เลยเพิ่นก็เลยบอกว่าเอาแค้นไม้เป่าแน่พะนะแค้นของเพิ่นเองอ่ะล่ะ เอาแค้นไม้เป่าแน่พอสิฟ้อนพะนะ
เดี๋ยวของใครนี่ ของใครวะโอเคนั่นแหละเดี๋ยวจะเอาอยู่
จ้ะ
นั่นแหละไปที่นี่เป็นอะไรกับเป็นอะไรนะความฝัน
ก็เลยเอาแค้นไม้เพิ่นเป่าทั้งผู้เฒ่าผู้หญิงคือป้าเขาสิเสียไปว่าเดือนเมษาน่ะเนาะ
อ๋อ
พี่สาวของแม่แหม ก็เลยมาลองล่ำก่อนใส่แค้นนั่นล่ะคนมวนกุบเลยแต่ว่าเลขบ้านนี่มันน่ะสวยๆดิ
ตะกี้เจ้าได้โชว์ได้รับดูดิไม่ดำ
66เลขบ้าน 66เด้
ตะกี้ไหม เลขบัตรตัวใดก่อน
66
66
26แม่น
66คือตอง6 66
66
66 สองตัว แล้วก็ที่นี่เลขเจ้าคือ 716
แม่น
716 กับ 719 เนี่ยมันเข้าทะเบียนรถข่อยเด้ ข้างกระบะไหม เออ ตัวเดียวกันเลย เป๊ะเลย
แต่ว่าจุดได้แล้ว โอ้ย ขนลุกบักใหญ่เลยล่ะ
นะครับผม
จุดวันพระ
อ่ะ มาอุดหนุนกันเลยนะครับผมเด้อ อยู่ตลาดนัดจำปาขันครับผม
อันนี้บ่การันตีว่าสิออกเด้อ คอยเป็นแนวทางซื่อ
เจ้าก็ได้อีหลี เจ้าให้ข่อยเบิ่งอีหลี เจ้า 54445 เจ้าให้เบิ่งอีหลี บ่คิดว่าสิออกอีหลีเนาะ โอ้ นะครับ
ได้สองตัวนำดิ
แม่นบ่ โอ้ โอเคนะ ตามนั้นเนาะ เออ อุดหนุนกันนะครับผม
ตัดเสือเอา
ที่มาหายายดำเด้อ ที่เด้อ ตลาดนัดเทศบาลจำปาขันครับ หม่องนี้แหละครับผม หม่องข่อยอยู่นี่แหละ มาที่นี่ แถวลูกชิ้นเจ้าขายมานี่
ขายจ้า เอาใส่ถุงมานี่
ใส่ถุงอะไร เออ ครับ ลูกชิ้นยายดำเพิ่นก็ขายนำ แต่ว่ามาส่องทะเบียนรถเพิ่นนำเด้อ นะครับ นี่ครับ ทะเบียนรถเพิ่นเห็นบ่ นี่ รถประจำเพิ่น เพิ่นได้โชคได้ลาภดูๆ เลยท่านผู้ชม เพิ่นได้โชคได้ลาภดู มา โอเค เพิ่นได้ดูเด้ ได้โชคได้ลาภดู แต่ว่าผมบางทีผมบ่ค่อยได้ว่างนะ แต่ว่าเที่ยวนี้นี่ เพิ่นนึกจังใดบุ ก็คือบอกตรงๆ เลย ได้ 544 445 นี่ตรงๆ ก็คือตรงๆ เลยนะครับผมเนาะ กับยายดำนะครับ งวดนี้เพิ่นได้แล้วคือ 66 กับ 716 หรือ 719 เนาะ แม่นครับผม นะครับผมเนาะ เอา ก็จะประมาณนี้กับยายดำ เจ้าฝันดีมั้ย ฝันดีมากเลยนะ
ฝันเห็นผู้เฒ่า ต้องมีเก้า
ไอ้ผู้เฒ่าแล้วเก้าอยู่แล้ว จะว่า
เก้ากับหกเดียวกันยังไง
ผู้เฒ่าเก้าอยู่แล้ว
719 716
นะครับ โอเคครับผม ขอบคุณยายดำมากๆ เด้อ สวัสดีครับผม โอ้ แหกหมาน แหกหมานเนาะ เจ้าบ่าวเนาะ นี่ครับ กับตลาดนัดนะครับผม หม่องตลาดนัด หม่องกับข้าวร้านประจำครับผม กับข้าวร้านประจำ ร้านพี่แอนนะครับผม พี่แอน ไป โอเคครับ ตามนั้นครับ สวัสดีครับผม โชคดีครับ